เชื่อบ่ว่าใต้ดินหม่องนี้ต้องมีหัวบุกครับผม วิธีสังเกตง่ายๆ ก็คือ ดินเพิ่นสินูนๆ ครับ แล้วก็เพิ่นสิมีฮูอยู่หม่องกลาง บางทีเพิ่นก็สิเป็นหน่อให้เฮาได้เห็น โอ้ นี่เด้ นี่เป็นหน่อน้อยๆ แต่ว่าบ่ทันสอดขึ้นมาครับผม เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิพาขุดเบิ่งว่า หัวบุกหัวนี่เพิ่นสิหัวใหญ่ส่ำใดครับผม เลย ขุดไกลๆ นะ ที่สิถืกหัวอีกอะ ประมาณพี้ละ หัวบุกหัวนี่จักปี อายุจักปี หัวสิใหญ่ส่ำใด จะมาเบิ่งกันครับ โอ้ ดินแข็งแท้ละ ใหญ่ถืก อ้าย ถืกหัวเพิ่นต่ำน้อยหนึ่ง เป็นหยังดอก บาดเจ็บเล็กน้อย อุตส่าห์ว่าระวังแล้ว ขุดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ว่าหัวเพิ่นสิใหญ่ส่ำใด ได้แล้วมั้ง เบิ่งดูหัวสิใหญ่ส่ำใด ใหญ่เติบ แต่ก็บ่ปานใด แต่ว่าก็หัวงามคือเก่า เบิ่งครับ หัวงามเกลี้ยงเก่า นี่ นี่หัวน้อยเพิ่น หัวน้อย เอ้ย อิหยังหัวนอน เฮ้ย ตกใจ แต่ว่าก็หัวงามอยู่ครับผม อายุหลายปีอยู่หัวนี่ เกลี้ยงเก่า สวยงามคือเก่าครับผม เบาเด้ คือเบาดอก เดี๋ยวไปหยัง นี่ครับ เพิ่นสิเปลี่ยนหัวใหม่ทุกปีนะครับเด้อ นี่ หัวเก่าเพิ่นครับ เพิ่นสิอยู่ลักษณะนี้ อึ๊บ นี่ บ่ อันนี้พอเพิ่นแทงหน่อมา เพิ่นก็สิดูดสารอาหารจากหัวเก่า คือหัวนี่นะครับนี่ เสร็จแล้ว หัวเก่านี่ก็สิ บ่แม่น เสร็จแล้วหัวใหม่หัวนี้ก็สิกลายเป็นหัวเก่าแบบนี้ครับผม แล้วเพิ่นก็สิสร้างหัวใหม่ขึ้นมา แต่ว่าอายุเพิ่นหลายปี หัวเพิ่นก็สิใหญ่ครับผม เพิ่นบ่สร้างหัวน้อยเด้ หัวเพิ่นสิใหญ่ขึ้นเรื่อยทุกปีครับผม โอ้ย หัวเก่า หัวน้อยก็อยู่ข้างกันนี่นะ ฝนมากอะ นี่ก็งอกเงยให้ได้กินได้อยากคือเก่าครับผม ไปกลับบ้าน